มาให้ดูเดี๋ยวดูงานข้างใน ว่าสิเป็นจะได
ขี้เหร่เหมือนกันจบเลยไม่ได้นะ
ค่ะ
สวยนะลูกต้องสวยนะอย่าทำขายหน้า
นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูแม่ตัดสดเลยนะคะลูกค้าจ๋าเวลาไลฟ์เสร็จหนูจะไม่ได้ลบไลฟ์นะพี่ๆคนไหนอยากดูไลฟ์สดย้อนหลังสามารถเลื่อนดูได้นะคะไลฟ์มันกอได้ด้วยนะจ๊ะสามารถเลื่อนดูได้เลยถ้าลูกรีวิวขายแล้วน้องขึ้นไว้ให้ด้านบน
แน่นมาก โอ้โห
นะ
ลูกนี้คือแบบแน่นมาก
คันแล้ว คันเหงื่อตัวเอง ฝนตกลูกค้ายืดขาวเหรอรอ WT ใช่ไหมยืดขาวสีใช่ไหมจ๊ะพี่ถ้ายืดขาวสีเดี๋ยวพี่รอเป็นตู้จีน
แพนด้าเข้าต้นเดือนนี้น่าจะไม่เกินวันที่3คิดว่า
รอไปตู้จีน อ่ะโอเค3ไม่เกินวันที่3ตุลา
ไม่เกิน3ไม่เกิน5ได้เปิดจอง
อ่ะ3 ถึง 5เดี๋ยวจะมีเปิดจอแพนด้าพี่รอเลยนะ 3,100 บาท
มีงานพิเศษมาด้วย
โอ
เมื่อ้วาน spoil หลายไลฟ์แล้ว ตู้นี้แหละ
ตู้รับลูกค้ามีงานที่1ปีมีครั้งเข้ามาด้วย
ไม่น่า spoil สีมันจะออกโทนผู้ชายเลยอ่ะ
นะคะพี่รอ
อุ้ย
อันนี้แบบ
เลยนะ
สวยอ่ะ
วินเทจ
กางเกงขาสั้นคอตตอนขาสั้นคอตตอน
ป้ายอะไรอ่ะ
ของหญิงไหมพี่หรือว่าของชาย
ขาสั้นคอตตอนวิมีอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวหนูเปิดให้ลูกต่อไปดูไหม
อุ้ยสวยอ่ะ
ราคาดีด้วยนะของ
มันออกแนวแมน
เนี่ย
แพนด้างาน
แมน
โอ้โทนสีก็คือแบบผู้ชายเลยนะคะลูกค้าเนี่ย
สะอาด เป็นซิปหน้าเป็นแจ็คเก็ต
สวยๆเลย
นี่ ผู้ชายแบบชาอึนอู
<laughs> เอาเกาหลีเขาใส่กันดิ
จีดากอน
ใช่
นี่สวยมาก
เว้ย
ลูกค้าบอกว่ารอตู้แพนด้านะคะ
โอ้ ตัวนี้ ลูกค้าสวยมาก
อะไร โอ
งานสวย้มากดูเห็นปะ
เป็นไหมพรมนะลูกค้า
ไหมพรมชาย
โอเคลูกนี้ไอพิง CF
เอา <laughs> ให้ใครใส่อ่ะ
แจ้งก่อนมันไม่ได้บุขนตัวนี้ไม่ได้บุขนแต่เป็น
เป็นสเวตเตอร์ไหมพรม
แจ็คเก็ตไหมพรม ส่วนใหญ่เป็น
ค่ะ
ผ่าหน้าล้วนๆแหละ ลูกนี้
ใช่มันจะมีทั้งแบบว่างาน
ซิปงานกระดุม
ติดงานฮูดด้วยนะคะซิปกระดุมอะไรพวกนี้ติดไปเลยลูกค้าค่ะนี่งานปากอย่างนี้ก็มีลูกค้า
มีออกนี่แบรนด์แกร็บมาเลยพอจับได้แบรนด์อีกแล้วบอสตัวกางเกงที่จะเปิดของผู้ชายปะ
ก็คือจะเป็นงานของคุณผู้ชายเลย แกลบ กรอบแกลบกรอบแกลบ
ของผู้หญิง
ลูกค้าอยากดูงานผู้ชาย
อ๋อผู้ชายเหรอ
ผู้ชายถ้าเป็น cotton ตอนนี้หมดเลยพี่ ตอนนี้ cotton หมดเลยเดี๋ยวน้องเช็คมีอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวน้องเช็คให้นะแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าปกติขาสั้นชายอ่ะแม่พี่จ๋าหนูจะมีตัวพี่เอาเป็นขาสั้นชายยีนผสม cotton ได้ไหม
อยากดูไหมดูก่อนก็ได้
ปนยีนปนคอตตอนได้ไหมมันเหลือลูกเดียวลูกสุดท้ายเอามีลูกรีวิวว่างด้วย รหัส410 KWE 410นะงานญี่ปุ่นลูก100 โลแต่จะราคา 9,900 นะคะรุ่นนี้ลูกค้าใต้ชอบมาก
บางตัวยังหนักอ่ะ
I love
เหลือลูกเดียว
ดึงจะไม่ไหว
ลูกค้าใต้ลูกค้าอารันลูกค้าอะไรเงี้ยชอบมากนะคะ I love โกดังอารันโกดังใต้ชอบนะคะมีลูกเต็ม1ลูกรีวิว 1ลูกถ้าพี่ดูนะพี่แจ้งน้องมานะเดี๋ยวหนูเลื่อนเอาออกมาให้ดูมาให้งานตัวนี้ก่อนเอเซนขึ้นราคามาได้เลยจ้ะ
เนี่ย โอ้โห
แอดมินเซขึ้นราคามาได้เลยนะคะลูกค้าไหมพรมหญิงแม่ไหมพรมหญิงเปิดไปเมื่อกี้KWE 902เปิดไป3 ลูก
ลูกค้าเดี๋ยวลงไลน์ลูกค้าลองไปดู 902 ลูกที่ 3 สวยมากยังว่างอยู่
ใช่ ใครจะเอาตามมา CF เลย
เปิดไปเมื่อกี้เลย
อุ๊ย น่ารัก
พี่สโรชาเดี๋ยวรอจบไลฟ์เด้อเดี๋ยวรอจบไลฟ์นะคะมาน้องขอรีวิวลูกนี้ก่อนนะคะนานๆได้เปิดที
มามามา
FJ 171แม่งานญี่ปุ่นนะคะ100 กิโลนะเป็นงานแจ็คเก็ตไหมพรมรุ่นนี้ได้ทั้งชายหญิงเลย
ใช่ค่ะ
พี่ๆคนไหนที่ชอบแบบว่าไม่ลายพอยนะคะปนแบรนด์ลุ้นแบรนด์เนื้อผ้าดีไม่ลายพอยปนแบรนด์ลุ้นแบรนด์เนื้อผ้าดีพี่ๆเล่นตัวนี้ได้เลยค่ะนะรุ่น่นี้นะคะ100
ใช
กิโลราคา 5,500 บาทรับลูกรีวิวจอจาน17ส่งฟรีรับลูกใหม่จอจาน18จ้า
จ้ามาได้เลยมาได้เลยลูกค้า โอ้โห บางตัวคือแบบว่าเป็นไหมพรมแบบถักหนาแบบหนักมาเลยอ่ะ
เนี่ย ความรู้สึกนะถ้าอยากได้แนวปนชายเยอะหน่อย
ใช่
ปนชายเยอะหน่อยให้เอา171 แต่ถ้าอยากเอาแนวนี้
ใช่ค่ะ
นี่แนวนี้
ลายแบบสโน
แนวนี้ ให้เอา
W02
W02 KWE
ใช
ใช่
่
นะคะแต่รุ่นนั้นจะ
นะคะ
4,980 โล
เออ แล้วแต่ความชอบเลย
นะคะ
ราคาพอๆกันแหละอันนี้100
ลูกค้า
โลอันนั้น 80
ใช่
เนี่ย
แต่อันนี้ก็จะแนวแบบว่ามีชายชายไงแม่
สวยๆโทนแบบ
คาร์ดิแกนน้องมีเปิดเป็นตัวหนาบางไปของแพนด้าพี่จ๋าลูกค้าถามหาคาร์ดิแกนอีกแล้วบอสแล้วก็มีตัวไอ้นี่ด้วยนะตัวกัว900คาร์ดิแกนหนา นะคะเดี๋ยวลองจบไลฟ์เดี๋ยวพี่ลองเลื่อนดูได้ไหมพี่ป๊อปลองเลื่อนดูได้ไหมนะเดี๋ยวรอจบไลฟ์ก่อนนะคะรุ่นแม่คุณแม่คุณแม่
ใช่มีเปิดไป อุ้ย นี่เท่เท่ เนี่ยเห็นปะงานแบบสวยอะลูกค้า แล้วบางตัวก็คือแบบ
มันออกแบบไหมพรมกำมะหยี่เนาะ
ใช
ใช่แล้วป้ายเขาแบบว่า
่
ป้ายแบบดูเก่าดูวินเทจอะ
อุ้ยนี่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 ตัวของมอสก็สวยดำเข้มเลย อ๋ออันนี้ป้ายออกแบบว่าป้ายนิวเทจ
อุ้ยเพิ่งจะเห็นหลุดโทนแบบสว่าง
อ้าวพูม่าค่ะ
พูม่า
พูม่าค่ะ
โอ้ทำไมปอจับได้แต่แบรนด์วะ
เออ นี่อันนี้ของอินงีค่ะ
มือมันหมานเนี่ย อุ้ยสีเขียวอิงงี้แม่
สวยอ่ะ อุ้ยอันเนี้ยลีมินโฮใส่นะอย่างเงี้ย
อ๋ อ
<laughs> สีเนี้ย
ลีมินโฮ
<laughs> ลีมินโฮใส่ค่ะ
โลมินฮี
<laughs>
ลีมินโฮที่อยู่ไหนเนี่ยนะโอน300 wallet นะคะมาจอจาน17มีใครรับไหมจ๊ะจอจาน17น้องส่งให้ฟรีเลยจ้ะลูกค้าจ๋าจอจาน17มาได้เลยนะแม่นะอุ๊ยซาร่า
ซาร่าเบสิกค่ะ โอ้โห หนักนะ
รุ่น Girls' Generation มากลูกค้ามีความแบบว่าโซโนดินมาเลบ้ามากเลยนี่ลูกค้า
ใช่ ตัวเนี้ยมันเป็นงานค้าชายหญิงแต่ว่าแบบโทนคุณผู้ชายออกเยอะ
นะ
เน้นๆนะคะ
ใช
ลูกค้าขาใครที่แบบว่าอยากได้สไตล์ชายเยอะหน่อยลูกค้ามาเล่นรหัสนี้ได้
่ ได้เลย
โอ้โห
ไหมพรมหญิงเหรอแม่มีเปิดไหมพรมหญิงอีกไหมเดี๋ยวน้องดูก่อนเดี๋ยวน้องดูก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพราะตอนนี้บอสเบฟกำลังเดินหางานมาเปิดอยู่ <laughs> นะคะกำลังเดินหางานมาเปิดอยู่บอสเบฟ L72 อีกไหมล่ะ
อึ๊บ
ได้นะ
อึ๊บหนามาก
เอา พี่นิสาอยู่ไหมเอา L72 อีกไหม เอาสีครีมครีมไหม สีครีมครีมไหม
เออ
อุ้ย
คุณพี่
ของเกง กางเกงสีล้วน
เดี๋ยว เปิดกางเกงสีอ่อน
สี
โอ้โห
ให้ก่อนดีกว่าลูกฟูกสีอ่อนวันนี้มีลูกค้ามา
เออ
คลาสสีล้วนไม่ปนสีดำ
ถามหา เผื่อมีใครอยากได้ไปขายคู่กับงานไหมพรมให้ร้านมันมินิมอลทางร้านเลย
ใช่ค่ะอ่ะ
โคตรจะ
นะคะ
ลูกนี้ยังว่างนะลูกค้า
ใหม่เลย
FJ171
ว้าว
ยังว่าง <laughs> นะคะใครจะรับจอจาน17ลูกใหม่จอจาน 18นะคะรีวิวส่งฟรีหรือว่าจะตามมา
มาได้เลย
CF ย้อนหลังได้เลยนะสำหรับตัวนี้ลูกค้าค่ะ100 กิโลนะ
มา
เหลือกี่ลูกอะ171เหลือ4ลูกลูกค้าอะ
บอสทำราคาพิเศษไหม
เดี๋ยวหนูทำราคาพิเศษให้
อุ๊ยไอพิงไปยืนตรงนู้น
อ้าวโอเค
5,500 ใช่ไหมเอาไป 3,500 ลูกค้า
ว้ายแรงมา
ส่งฟรี ลดให้ 2,000 ลูกนี้
ก
3,500
แรงมากแม่เราเปลี่ยนราคากันกลางไลฟ์อีกแล้วจ้ะ
ลูกนี้ลูกนี้
ใช่อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกรีวิว
ลูกรีวิวนี้ให้ 3,500
ถ้าพี่คนไหนจะเอาอยากได้ไป test อยากได้ไป
โทษโทษโทษ
test จาก 5,500 ไม่ต้องเอาจ้ะพิมพ์จอจาน 17เอาไป
ลดให้ 2,000
3,500 ส่งฟรี
เอาไปเลยเอาไปเลยนะคะ
เอาไปเลย จอจาน17เอาไป 3,500 แล้วน้องส่งให้ฟรีจ้ะ
วิน่ารักอ่ะ
ลูกค้าลดราคากลางๆไลฟ์เลยเฉพาะลูกรีวิว
3,500 โลนะลูกค้า
ลดราคากันแบบนี้เลยแม่จอจาน17มาได้เลยค่ะเอาไป 3,500 พอบอสเบนลดให้เลย 2,000 นะแม่ลดไปเลย 2,000 ค่ะเฉพาะในไลฟ์นี้ลูกรีวิวนะพี่ตังเอาไหมพี่ตังลองไหมลองรุ่นนี้ไหมหรือเคยเอาไปยังลูกค้าจ๋ามีลูกค้าคนไหนอยากลองไหมอยากได้ไหมพรมแบบว่าแจ็คเก็ตแนวหนาๆอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเป็นงานแนวไหมพรมใส่ได้ชายหญิงนะ